โอ้ยเนาะน้ำมนต์ โอ้เอาดุดเออดุดเออเออ โอ้ย จะเดินอะไรลูก อืมเสียงเหมือน เฮ้ย เอาเอาเออเอา เอาเออ เหมือนเด็กเลยลูก เมื่อน้ำมนต์อยู่กับบุญเพิ่มนะคะ โอ้ถูเออเอาอ้อนน้อยเออ น้ำมนต์อ้อนบุญเพิ่มแล้วแม่แม่ อืมเสียงเพิ่นนี่ เออโอ้ยอ้อนหน่อยโอ้ย ให้อ้อนหน่อยบุญเพิ่มเออ ให้น้ำมนต์อ้อนหน่อย โอ้ยเพิ่นเพิ่น อืม เสียงเล็กเสียงน้อยก็มา ฝั่งนู้นจะเป็นน้องโพทองสายโยก สายโยกเราอยู่ฝั่งนู้นนะคะแม่แม่ อันนี้สายวน อ่ะเริ่มวนแล้ว เออ เสียงเพิ่นเนี่ย อืม
เสือกก็ห้องมู จับเสือกอยู่ เออดันหนาวเลย เฮ้ยกระทางใหญ่มันอยู่หลังหูหลังหู